มหากุศลก็เกิดแทนนี่เขาเรียกว่าตัวสติหรือเรียกว่าใจที่เป็นกุศลก็ใช่นะ อาจจะอธิบายแบบพอจะเข้าใจอยู่ไหม น่าจะเข้าใจถ้าไม่เข้าใจก็อธิบายให้ดูก็ได้ก็คือ สมมติยืนขึ้น นะ ยืนขึ้นดินั่งยืนขึ้น เออ ยืนขึ้นยืนขึ้นเลย ยืนขึ้นเนี่ยอันนี้คือร่างกาย นี่คือร่างกายที่เรามองเห็นแต่ใจเรามองไม่เห็นเขา ใจใจเขามีอยู่แต่ว่าเราไม่มองเห็นเขาแต่เมื่อไรเขาคิด นั่นแหละหัวใจใจของเขาเขาคิด ยกมือขึ้น ยกมือเนี่ยเห็นไหม รู้ได้รู้ได้ไงว่าเรายกมือ ไม่รู้ได้ไงว่ายกมือทำไมถึงรู้ว่ายกมือ เพราะเรามีความรู้สึก มันรู้สึก มันเป็นความรู้สึก ตัวรู้สึกนี่แหละเขาเรียกว่า ใจเข้าไปรู้ แต่อาการที่รู้สึกเนี่ยอาการยกเนี่ย มันเป็นอาการของรูปธรรมแต่เรารู้ว่ามีการยกขึ้นนี่เขาเรียกว่าใจหรือนามธรรมมันจะมีสองอย่างนะนักบวช นะ เนี่ย มันแยกกันตรงนี้รูปนามนะ รูปกับนามกายเป็นคนเดินใจเป็นคนรู้ว่ากายเดิน กายเป็นคนนั่งใจเป็นคนรู้ว่าใจนั่งใจเป็นคนรู้ว่ากายนั่ง เวลาเรานั่งพออาจารย์พูดว่า เรานั่งรู้สึกไหมว่านั่งตอนนี้ รู้ได้รู้ได้ไหมว่าตอนนี้เรากำลังนั่งอยู่ รู้ได้ใช่ไหมเพราะอะไรเพราะว่าใจ เมื่อก่อนอาจารย์ไม่พูดเราก็ไม่สนใจว่าเขานั่งเพราะก็ไม่เห็นร่างกายว่านั่งด้วยซ้ำไปใจไม่รู้อยู่ที่ไหนใจมันอยู่ที่เสียงที่อาจารย์พูดใช่ไหม สนใจอยู่ที่เสียงใช่ไหมพออาจารย์พูดเราก็ส่งใจมาที่เสียงนี้น้อมใจมาที่เสียงนี้ตั้งใจฟังเสียงอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าใจอยู่ที่เสียงแต่พออาจารย์บอกว่าเห็นไหมตอนนี้มีการนั่งอยู่เราก็รู้สึกทันทีว่าโอ้เรานั่งอยู่เห็นไหมเพราะใจเราก็ต้องกลับมาที่กายแหละกายใจมันก็กลับมาที่กายก็เห็นกายนั่งเนี่ยใจมันมันมันไปของมันได้ไวนะมันไม่เหมือนกายกายกว่าจะขยับได้ทีละอย่างทีละอย่างนี่มันช้า นะแต่ใจนี่มัน เกิดดับสิบเจ็ดขณะ กายถึงจะเกิดดับเพียง เพียง ใจเกิดดับสิบเจ็ดขณะกายถึงจะขยับได้ครั้งหนึ่งนะการเกิดดับของใจนี่เร็วมากเกิดดับเร็วมากนะส่วนการขยับของกายเนี่ยนะสิบ ครั้งเดียวอืดช้า กว่าจะถึง กว่าจะเกิดขึ้นเนี่ย นี่พอเข้าใจเนาะ เวลาส่งใจหมายถึงว่าส่งใจก็คือน้อมนึกไป ใช้ความรู้สึกนึกเข้าไปนึกไปหา ไม่ต้องไปมองเข้าไปที่สมองไม่ต้องไปมองในหัวใจ แต่รู้สึกเอา เมื่อเรานึกถึงบ้าน เรานึกถึงบ้าน มันก็มีความรู้สึก ว่านึกถึงบ้าน มันก็จินตนาการเกิดขึ้น มโน เรียกว่า รูปารมณ์ก็คือรูปบ้านก็ปรากฏอยู่ในความรู้สึกของเราเนี่ย มันก็เหมือนกับเห็นบ้านจริงๆแต่ว่ามันเป็นความคิดมันเป็นความนึกนึกขึ้นมาแล้วมันก็มีปรากฏการณ์ของรูปารมณ์ก็คือรูปที่เกิดจากความคิดเรียกว่ามโนมันเกิดขึ้นมันมีรูปบ้านอยู่ในใจทันที คิดถึงสามีมันก็เห็นหน้าสามีขึ้นมานึกเห็นลูกมันก็เห็นหน้าลูกขึ้นมา มันสร้างภาพขึ้นมาของมัน เรียกว่าภาพที่มันมีอยู่ใน จินตนาจิตจิตใจที่มันสร้างมันปรุงแต่งขึ้นมาที่มันเห็นอย่างนั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีสัญญาเก่าก็คือมันเคยเห็นมาแล้วถ้ามันไม่เคยเห็นเลยมันนึกอะไรไม่ออกสิ่งที่มันไม่เคยเห็นมันนึกยังไงก็นึกไม่ออกแต่สิ่งที่มันเคยเห็นแล้วสิ่งที่มันมีแล้วสิ่งที่มันผ่านมาแล้วเนี่ยมันสัญญามันแก่จำไว้แล้วพอเราเลิกขึ้นมาได้ปุ๊บสัญญามันก็ขึ้นมามันก็ทำให้เราสามารถที่จะรู้จักว่าโอ้หน้าตาลูกเราเป็นอย่างนี้หน้าตาสามีภรรยาเราเป็นอย่างนี้หน้าตาบ้านเราเป็นอย่างนี้มันก็จะเกิดขึ้น ใน มโนทวารของเราเรียกว่าในใจของเรา แต่มันไม่มีจริงหรอก มันไม่ใช่ของจริงหรอกมันเป็นของปลอม นะ มันเป็นความคิดนะความคิดจริงอยู่ แต่ว่าสิ่งที่มันคิดเนี่ยมันไม่ใช่ของจริงนะมันเป็นของปลอม นะมันมันปรุงแต่งขึ้นมาเฉยๆมันเป็นสัญญาเก่าที่มันปรุงแต่งขึ้นมาพอมันปรุงแต่งเสร็จแล้วมันก็ทิ้ง ก็ทิ้งไป นะมันก็ไปปรุงแต่งเรื่องอื่นขึ้นมาใหม่นะมันก็สร้างมโนขึ้นมาใหม่ อันนี้มันเป็นของปลอมไม่ใช่ของจริงเหมือนกับรูปถ่าย ก็ถ่ายมาจากของจริงนั่นแหละ แต่ว่ารูปนั้นมันก็มีจริงนั่นแหละรูปนะแต่ว่ามันเป็น ไม่ใช่รูปไม่ใช่ของจริงแต่ว่ามันเป็นรูปถ่ายจากของจริง นะเหมือนกับเงาของเราเหมือนกัน ตัวตัวเงาจริงๆมีจริงนั่นแหละแต่ว่าเงาก็ไม่ใช่ของจริงเงามันก็เกิดจากร่างกายจริงๆแหละแต่ว่าเงานั้นไม่ใช่ของจริงนะเป็นของ ตัวปลอมแต่ว่ามันมีจริงนั่นแหละ แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะ เป็นของจริงได้อันนี้ความคิดก็เหมือนกันมันเป็นความคิดจริงๆแต่ว่ามันไม่ใช่ของจริงคิดเอามันคิดเอาเหมือนกับเราคิดจะทำนาคิดเอาคิดเอาคิดเอา พอตกค่ำมากลับบ้านก็เหมือนเดิมนาไม่เสร็จคิดเฉยๆนะไม่ได้มือลงมือทำแต่ว่านี่มันลงมือทำไม่ได้เป็นของจริงนะ พอเข้าใจยังเนาะ น่าจะเข้าใจ นะ หรือใครมีอะไรสงสัยจะถามนะให้โอกาสถาม นะก่อนที่จะ นำพาปฏิบัติ นะ ถามอะไรถามมา สงสัยในเรื่องไหน ปฏิบัติแล้วติดข้องขัดข้องตรงไหน สมาธิสติอะไรยังไง หรือแต่มีแต่เวทนาเนาะ ปฏิบัติไปทำไงมีแต่เวทนา มีแต่เจ็บแต่ปวด จะเจอแต่ตรงนี้ใช่ไหม ทุกคนก็ต้องเจอ เพราะว่าเวทนานี่เป็นของคู่กันกับนักปฏิบัติธรรม นักปฏิบัติธรรมจะต้องเจอก็คือเวทนา นะ เพราะว่าเขาเป็น เขาเรียกอะไร เขาเป็น สิ่งที่นักปฏิบัติจะต้อง มีทุกทุกคน นะ ถ้าปฏิบัติธรรมแล้วไม่เจอเวทนาแสดงว่า ปฏิบัติไม่ถูกแล้ว ปฏิบัติผิดนะ เพราะเวทนานี้มันเป็นสนาม มันเป็นตัวชี้วัด มันเป็นตัวบ่งบอกถึงการเจริญวิปัสสนา ถ้าเราเห็นวิปัสสนา ถ้าเราเห็นเวทนาชัดเจน เราอยู่กับเวทนา ได้นาน เราก็จะเห็นว่า สติคือความระลึกของเราเนี่ย สมาธิของเราเนี่ย มันตั้งมั่นดี เพราะอะไร เพราะมันไม่ยอมหนีไปที่อื่นเลย มันก็จะจับอยู่แต่เวทนานี่แหละ สติสมาธิเราไม่ได้หนีไปที่อื่นเลย เพราะว่ามันเวทนามัน มันบีบคั้น เราก็ต้องอยู่กับมันนี่แหละ เพราะมันใจมันไม่มีโอกาสที่จะคิดไปที่อื่นเลย เพราะอะไร เพราะมันเจ็บมันปวด ทีนี้มันจะมีตัวหนึ่งก็คือตัวอยาก ก็เลยตัวตัณหา อยากหาย ไม่อยากเจ็บ ไม่อยากปวด อยากจะหาย เนี่ย ก็หาวิธี พออยากจะหายปุ๊บ มันก็หาวิธีที่จะขยับ ขยับไปแล้ว พอหายไปแล้วก็เออสบายสักมานิดหน่อย แต่เวทนาไม่ได้หายไปไหนหรอก มันรู้สึกแค่เวทนามันเบาลง มันไม่ได้หายไปเลย มันแค่เวทนามันรู้สึกว่ามันอ่อนกำลังลง พอสักพักหนึ่งมันก็กำเริบขึ้นมาอีก นี่คือที่เราเห็นนั่นก็เห็นของจริง การเห็นของจริงแบบนี้ชื่อว่า ได้ปัญญาแล้ว นะ ชื่อว่าได้ปัญญา
เมื่อวาน เขาซื้อไปแปด ถ้าเจอเวทนาเขาไม่แปด
เออ
แปด ใช่เลย
เออ
ไม่ชอบเลย
นะ อดทนได้เนี่ยมันหนึ่งเราจะได้ขันติบารมีด้วย ขันติบารมีก็ได้ สัจจะบารมีก็ได้ ตั้งใจเป็นอธิษฐานบารมีก็ได้ บารมีมันจะเกิดขึ้น บารมีนี่มันเกิดขึ้นมาจากการที่เราบำเพ็ญอย่างนี้แหละ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมันจะทำให้มีบารมีไปอ้อนวอนไปขอเอาไม่มีทางหรอก ถ้าไปอ้อนวอนขอเอาเราจะมานั่งให้ลำบากทำไม เราจะมาปฏิบัติให้ลำบากทำไม ไปนั่งอ้อนวอนขอเอาสิ อยากรวยก็ไปขอกับที่เขาบอกว่าตรงไหนรวยก็ไปขอเอา มันก็รวยกันหมดบ้านหมดเมืองไม่ต้องมาทำมาหากินแล้วจะไปทำมาหากินทำไม เออที่ไหนมันบอกว่าร่ำรวยตรงไหนก็ไปขอเอาดิ เออคนอื่นเขารวยเราก็ไปรวยบ้างเหมือนกันไม่ได้เหรอเราจะมาทำงานให้มันเหนื่อยทำไม เอออันนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละ ถ้าเรามาปฏิบัติธรรมแล้วนะเราอยากจะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้อันนั้นถือว่าเราตั้งใจผิดแล้วนะการมาปฏิบัติธรรมไม่ได้ว่าเพื่อที่จะมาปฏิบัติเพื่อให้ได้นั่นให้นี่ แต่มาปฏิบัติเพื่อไม่ให้มีสักอย่าง แม้กระทั่งตัวตนยังไม่มีเลย ทิ้งหมดกระทั่งตัวตนยังไม่มีเลย ละทุกอย่างเลยไม่เอาอะไรสักอย่าง ชื่อเสียง ยศถาบรรดาศักดิ์ หรือแม้แต่กระทั่งตัวตนของเรายังไม่มี เรียกว่าอัตตาตัวตนหมดไปนั่นแหละ เป้าหมายของการปฏิบัติมันไม่ใช่มาปฏิบัติเพื่อที่จะให้ได้เงินได้ทองทรัพย์สินสลิงคารได้นู่นได้นี่ เพื่อให้หายจากสิ่งนู้นสิ่งนี้อันนั้นเป็นการตั้งใจผิดตั้งแต่เริ่มแรกนะถ้าคิดจะปฏิบัติธรรมแล้วเพื่อที่จะมาให้นั่นให้นี่อันนั้นไม่ใช่หนทางของพุทธศาสนาแต่พระพุทธเจ้าท่านให้มาปฏิบัติเพื่ออะไรเพื่อมาเห็นของจริงเพื่อให้มันเกิดความเบื่อหน่ายคลายจากความกำหนัดมันก็จะละความมีตัวตนของคนสัตว์ออกไปหมด อีโก้หมดตัวหมดตนที่ว่ามันหมดซึ่งเหตุให้เกิดกิเลสแล้ว
พี่
เพราะมันมีตัวมีตนนี่แหละกิเลสมันจึงเกิดได้กิเลสมันก็อาศัยเกิดจากนี่แหละการมีตัวมีตนนี่แหละถ้าเราไม่มีตัวมีตนไม่มีอีโก้ไม่มีอะไรมันก็จบ
มี เครื่องดูได้
มันไม่มีใคร
อันนี้ Facebook อันนี้ YouTube
เหมือนกับเขาด่าเสาเสามันไม่รู้เรื่อง เขาด่าเราเมื่อไหร่นะมีเราขึ้นมานั่นแหละโกรธทันทีเลยแต่เขาด่า ไม่รู้ถูกใครไม่มีเราไม่มีแล้วมันจะไปโกรธใครได้ตัวเรามันไม่มีตัวตนไม่มีมันด่ารูปด่านามไอ้รูปไอ้นามอย่างนี้เราโกรธได้ไหม มันโกรธไม่ได้หรอกด่าไอ้รูปไอ้นามเฉยๆมันไปโกรธใครได้ มันไม่นั่นกับใครหรอก แต่พอเขาด่าออกชื่อมาเพราะเราไปติดในสมมุติว่าเรามีชื่อชื่อที่ถูกสมมุติขึ้นมาตอนที่เราเกิดขึ้นมาเรายังไม่มีชื่อใช่ไหมพ่อแม่ตั้งชื่อให้ก็มีชื่อนั่นแหละสมมติว่าชื่อนั้นชื่อนี้เพราะความสมมตินี้ก็ถูกเก็บจำเอาไว้เป็นสัญญาสัญญาที่มันเก็บจำเอาไว้แล้วพอเขามาเรียกชื่อถ้าไม่เรียกถูกไม่ถูกชื่อเราก็ไม่หันเพราะอะไรเพราะมันไม่ใช่ชื่อเราเพราะอะไรมันติดไปในสมมุติแล้ว สมมุติมันติดไว้เนี่ย พอเราพอมันเรียกชื่อถูกชื่อปุ๊บมันก็หันอย่างเงี้ย มันก็ขานตอบอย่างเงี้ยแล้วมันติดอยู่ในสมมุติเราหลงอยู่ในสมมุติแต่จริงๆแล้วชื่อนั้นเป็นของสมมุติขึ้นมันไม่ได้มีมาตั้งแต่ก่อน เราเกิดมาก็ยังไม่มีชื่อหรอก นะ มันเกิดมามันก็มาแต่ร่างกายเปล่าๆเรายังไม่มีชื่ออะไรหรอก แต่พ่อแม่ก็สมมติตั้งชื่อให้ ว่าชื่อนั้นชื่อนี้แล้วก็เรียกบ่อยๆเรียกชื่อเราบ่อยๆจนเราจำได้ แล้วก็สอนให้เราเรียกพ่อเรียกแม่สอนบ่อยๆซ้ำๆซากๆจนเราจำได้เนี่ยสัญญามันก็เก็บเอาไว้ พอมันสัญญามันเก็บเอาไว้มันก็ไม่ลืมแล้ว นะ ลุงป้าน้าอาพ่อแม่ก็สอนให้เรียก คนนั้นพี่นะคนนี้น้องนะน้องชื่ออย่างนั้นนะพี่ชื่ออย่างนั้นนะมันก็จำเอาไว้ สัญญามันก็ถูกจำเอาไว้นี่ก็คือ สังขารที่มันปรุงแต่งแล้วก็มันจำเอาไว้ สัญญาที่มันจำเอาไว้ นะ ตอนนี้ต้องไปเรียนอภิธรรมถึงจะเข้าใจระบบการในการของจิต เรียนปฏิจจสมุปบาท ปฏิจจสมุปบาทก็คือ เหตุเกิด ใน วิภังค์ยี่สิบแปดอย่างเงี้ยนะ สิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้เหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโย อันนี้เป็นปัจจัยให้สิ่งนี้เกิดสิ่งนี้จึงมีเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่มีมันเป็นเหตุและปัจจัยของกันเนี่ยมันเป็นเหตุ ถ้ามันไม่มีสัญญาจำต่อให้สมมติยังไงสมมตินั้น ก็ไม่มีนะ แต่ว่าถ้ามีสัญญาจำไว้สมมตินั้นมีสัญญาก็จำสมมติถ้ามีสัญญาสิ่งที่สมมติไม่มีสัญญาก็ไม่มีจะจำอะไรเนี่ยอย่างที่เรามาเดินโยกเนาะเนี่ย พอเห็นอาการยกขึ้นมา สัญญาที่มันเคยรู้ว่าเมื่อก่อนนี้เท้ายกแต่ตอนนี้เรามาสร้างสัญญาใหม่ก็คือรู้แต่อาการเคลื่อนเฉยๆไม่มีเรายกแล้วไม่มีเท้ายกแล้วสัญญามันก็จะจำตัวนี้ไว้ตัวอาการเคลื่อนนี้ไว้เนี่ย ตัวอาการเคลื่อนนี้ก็ไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่ขาเราแล้วความเป็นเราก็ไม่มีแล้วมีแต่อาการเคลื่อนจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนเฉยๆเนี่ยสัญญามันก็จะเก็บตรงนี้ไว้เรียกว่าสั่งสมสัญญาใหม่เอาไว้สัญญาเก่าที่มันเคยจำสมมุติว่าเป็นเท้าเป็นเท้าเราเนี่ยมันก็จะถูกสัญญาใหม่ที่มันกำลังรู้อยู่เนี่ยว่ามีการเคลื่อนจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนย่างเนาะสัญญาก็จำอาการเคลื่อนจากข้างล่างไปข้างหน้า เหยียบเนาะสัญญาก็จำอาการเคลื่อนจากข้างบนลงข้างล่างมันจะจำแค่มีอาการอย่างนี้ มันไม่มีความเป็นเราขาเราเท้าเรา ครับ ครับผม ครับ ครับผม โอ้